ยอมง่ายอย่างวะตัวเนี้ย หรือเข้าจุดตายวะ โอ้เข้าจุดตายอุ้ยเฮียไหนบอกว่ามันยอมล่ะ มันไม่ยอม ไอ้หวายเข้าปนินกูจะอยู่ไหมเนี่ย โอ้โห กูต้องเล่นลงไปเล่นข้างล่างมั้ง ฝากไว้ก่อน เอ้ย สวายสวาย เมียกูต้องได้กินสวาย ตามอีกแล้วครับ <coughs> ตามอีกแล้วครับ โดนสวายอีกแล้วครับ เหมือนมันจะยอมเลยอะ น่าจะเข้าจุดสำคัญอยู่ เข้าจุดสำคัญมาก อย่า อย่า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 ไปเข้าต่อไอ้สัตว์ กิ่งไม้นี่เนาะ โอ้เข้าจุดสำคัญ เข้าจุดสำคัญครับตัวนี้ ถึงว่าไม่ค่อยวิ่งเลย4 โลได้อยู่5 โล เอา ใจคอจะดิ้นตลอดเลยไง5 โลครับตัวนี้ได้สบาย